เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่อาคารรัฐสภาปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1แถลงข่าวถึงร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินที่ยังไม่บรรจุในวาระการประชุมสภาว่าสถานะของพระราชบัญญัติพรบที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่ยังรอนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงนามยังมีอีก 31 ฉบับ โดยฉบับที่รอความเห็นนานที่สุดคือร่างพรบรับราชการทหารพศที่เสนอโดยพริษฐ์วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจำนวน 6 เดือน 11 วัน ร่างพรบยกเลิกพรบความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพศ 2551 ที่เสนอโดยรอมฎอนปันจอจำนวน 6 เดือน 4 วัน ซึ่งไม่ได้มีร่างของฝ่ายค้านเท่านั้น แต่ยังมีร่างพรบปาล์มน้ำมันและผลิตภัณฑ์จากปาล์มน้ำมันที่เสนอโดยสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องจำนวน 5 เดือน 25 วัน และร่างพรบระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ของนายอนุทินชาญวีรกุลจำนวน 4 เดือน 17 วัน ปฏิพัฒน์กล่าวว่าตนทำได้เพียงนำข้อเท็จจริงเหล่านี้มาแถลงต่อสาธารณะ เพราะนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่ากฎหมายที่เสนอโดยสสตอนนี้ทำได้เพียงเสนอกฎหมายที่ไม่ได้เป็นร่างการเงิน ซึ่งการตีความว่าเป็นทางการเงินนั้นครอบคลุมได้หลายมิติมาก ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกองทุนการเพิ่มภาระบางอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะทำให้อยากจะมีความเห็นต่อสาธารณะว่าเราคิดว่ารัฐบาลต้องจริงใจกว่านี้ในการส่งทางการเงินเข้ามาถกเถียงในสภานายปฏิพัฒน์ยังกล่าวอีกว่าแน่นอนว่าร่างการเงินเหล่านี้กระทบต่อฝ่ายบริหารแต่ถ้าหน่วยงานไม่รับรองเสียทีแล้วตนส่งเรื่องไปทวงถามสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหลายรอบแล้วว่าติดที่หน่วยงานไหนปรากฏว่าไม่เคยได้รับคำตอบแล้วถ้าหน่วยงานหนึ่งไม่ส่งคำตอบสักหน่วยงานร่างของสสซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนจะไม่มีวันได้บรรจุเข้าสภาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ สิ่งที่เราบอกชัดเจนว่าสภานิติบัญญัติจะต้องไม่อยู่ใต้อานัตของฝ่ายรัฐบาลแต่การพิจารณากฎหมายซึ่งเป็นงานที่พวกเราทำได้กลับถูกเทคนิคหรือไม่ในการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ส่งความเห็นให้นายกรัฐมนตรีหรือทำเป็นไม่ส่งความเห็นเพื่อทำให้ร่างที่เกี่ยวข้องและการปรับปรุงหน่วยงานของตัวเองเป็นหมันไป ปฏิพัฒน์กล่าว ทั้งนี้ปฏิพัฒน์ระบุว่าในวันที่ 1 มีนาคม ตนและสำนักรองประธานสภา คนที่ 1 จะเดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาล เพื่อพูดคุยปัญหาเรื่องนี้โดยตรงกับสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เรามีความพยายามจะเข้าพบหลายครั้งแล้ว ที่จริงจะเข้าไปในวันศุกร์ที่แล้ว แต่ไม่มีใครอยู่ทำให้ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะต้องไปดูด้วยตาตัวเองว่าไม่มีใครอยู่แปลว่าอะไร ผมต้องการพบผู้ที่รับผิดชอบด้านกฎหมายของรัฐบาล ไม่ได้ไปพบเพื่อที่จะกระทบกระทั่ง แต่พบเพื่อที่จะประสานความร่วมมือ ไม่อย่างนั้น ถ้าฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลยังทำงานแบบนี้ พวกเราจะเห็นว่ากฎหมายจำนวนมากที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเสนอนั้นไม่สามารถเข้าสภาได้ ปฏิพัฒน์กล่าว